สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆเคย มีความเชื่อมั่นแล้วอยู่ดีๆความเชื่อมั่นก็ค่อยๆหายไปข้างทาง เพื่อนๆเคยเป็นไหมคะ เหมือนชื่นเลยค่ะ ชื่นก็เคยเป็นนะคะว่าเราอะค่ะความเชื่อมั่นเราหายไปข้างทางจากอะไรรู้ไหมคะจากคำพูดของคนรอบข้างเราอะค่ะและ และระหว่างนั้นนะคะ เราก็ความเชื่อมั่นเราก็ค่อยๆหดหดลงนะคะแล้วก็หายไปในที่สุดอะค่ะ และความเชื่อมั่นจะกลับมาได้เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าเราอะค่ะเปลี่ยนคำพูดที่อยู่ในหัวของเราบ่อยๆอะค่ะแม้กระทั่งคนที่อยู่รอบข้างเราเขาจะพูดอะไรก็แล้วแต่ค่ะเราฟังเสียงหัวใจของเราให้ชัดมากกว่านะคะแล้วก็ฟัง ว่า บวกบวกกับตัวเราเองมากๆอะค่ะและความเชื่อมั่นของเราอะค่ะ มันก็จะไม่หล่นหายไปข้างทางด้วยนะคะและความเชื่อมั่นของเรามันก็จะกลับมาได้เร็วแล้วก็ บวกกับคำพูดทุกๆคำพูดที่เราอะจะพูดอะค่ะ และก็ที่เราจะใส่ใจด้วยนะคะแล้วก็ที่เราจะส่งออกมาด้วย เพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้คำพูดหล่นข้างทางเพื่อนๆเชื่อมั่นตัวเองเข้าไว้นะคะแล้วก็บวกบวกกับคำพูดในใจเรา Love love ค่ะ